มาส่งพี่นุฉีดวัคซีนนะคะ ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ นี่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปยืนรอพี่นุข้างนอกนะคะ เขาไม่ให้เข้าไปอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้มีคิวที่นี่ เดี๋ยวไปดูว่าพี่นุเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังนั่งรออยู่นะคะ พี่นุยังไม่เสร็จลืมไปว่าจะต้องสังเกตอาการอยู่ จริงๆอ่ะคิดว่าจะได้ฉีดซิโนแวคนะคะ แต่พอเข้าไปแล้วอ่ะได้ฉีดแอสตรานะ แต่เมื่อกี้พี่นุโทรมาแล้ว ก็บอกว่ายังไม่มีอาการอะไรกำลังนั่งรอดูอยู่ เดี๋ยวรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าจะออกมา ในระหว่างที่รอนะคะ ก็เดินเล่นแถวนี้ เพราะว่ายุงมันกัด ก็อยากจะบอกว่าตรงสถานีกลางบางซื่อเนี่ยนะ มันใหญ่มากเลย แล้วที่สำคัญนะ ตรงข้ามอ่ะมันคือลานกว้างๆอะค่ะทุกคน คือเห็นมีแบบเด็กๆมาเล่นบอร์ด มาเดินออกกำลังอะไรอย่างเงี้ย มิกคิดว่าเดี๋ยวไว้ มิกจะหาโอกาสมาเดินเล่นแถวนี้ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีควันอะมันไม่มีมลพิษจากรถ ควันรถอย่างเงี้ย บรรยากาศก็ดีเขาก็เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ ถ้าได้ยินไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ มิกว่ามันก็โอเคนะ ใหญ่ดีแต่ว่าที่จอดรถก็คือ ตอนนี้มันยังไม่เปิดเนาะ ก็จอดรถข้างๆถนนนะยังได้อยู่ รอ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนะคะ ก็ 1 ทุ่มกว่าๆ รอพี่นุออกมาก็น่าจะเกือบๆ 2 ทุ่มแหละ เดินเล่นแถวนี้รอไปก่อน ไปเดินด้วยกันไหม ไม่ค่อยชอบรออะไรไงเบื่อ แต่ก็ไม่เป็นไรรอ พี่นุใกล้จะได้ออกมาแล้วนะทุกคน พี่นุไม่เป็นอะไรเลย ดีมากๆเลย แต่ตอนนี้ รอนานและยังไม่เห็นเดินออกมาเลยนะคะ รอต่อไปจ้ะ พี่นุ เป็นยังไงบ้าง
สบายครับ
ไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยครับ
โอเคดีมาก
ฉีดแล้วหิวข้าว <laughs> ใช่
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับบ้านพักผ่อน
พักผ่อนเตรียมพาราไว้
โอเค โอเค
มิกจอไหน ครับไปจิ้มภูมิมาครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ภูมิขึ้นนะครับ อยู่เป็นหนึ่งในการป้องกันครับ ฉีดเพื่อชาติครับ ภูมิขึ้นมาแล้วครับ ฉีดกันหลายๆคนนะครับ จะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่
<laughs> ไหนตอนแรกบอกจะรออะไรนะไฟเซอร์จะรอ <laughs> ก็คือ
รอไม่ไหวแล้วครับ ออกข้างนอกทุกวันครับ
ก็เลยต้องฉีดไว้ก่อนใช่ไหม
ครับ
เก่งมากๆเลย
ตอนแรกคาดหวังว่าจะเป็นชิโนแวคอยู่ดีก็แอสตรามาให้
โอเค ไปกลับบ้าน
ก็อนุทินเขาบอกว่ามีอะไรฉีดก็ฉีดไปก่อน